ที่สนามโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ พันตำรวจเอกภาสกร มหาวงศ์นันท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนากุง เป็นประธานจัดการแข่งขันกีฬาหน่วยงานสัมพันธ์ตำบลเขาพระนอน โดยมีพันตำรวจโทนวรัตน์โคตรแสนเมือง สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรนากุง นายดนุพลภูตรี นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลเขาพระนอน นายวัฒนาแสนตรี กำนันตำบลเขาพระนอน นางสาวกนกพร คำโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาพระนอนวิทยาคม นางจิตตนันท์สุริยพงษ์ธร ผู้ใหญ่บ้านโคกแง้ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรนากุง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพุทธรักษา กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชน เยาวชนจาก 4 ตำบลในเขตพื้นที่สอบสวน สถานีตำรวจภูธรนากุง คือตำบลเขาพระนอน ตำบลบัวบาน ตำบลนาเชือก และตำบลเวอร์ ร่วมจัดขบวนพาเหรดนักกีฬา ในกิจกรรมกีฬาหน่วยงานสัมพันธ์ตำบลเขาพระนอนครั้งที่ 23 ประจำปี 2566 ขณะที่การแข่งขันครั้งแรกเริ่มขึ้นในปี 2535 โดยมี 5 หน่วยงานคือ สถานีตำรวจภูธรนากุง สถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพุทธรักษา และฝ่ายปกครอง ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน เพื่อเป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและชุมชน เชื่อมความสัมพันธ์ในหมู่คณะ รณรงค์ออกกำลังกายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด สร้างเสริมสุขภาพ เกิดความรักสมัครสมานระหว่างบุคลากร และหน่วยงาน และชุมชนได้เป็นอย่างดี สำหรับประเภทกีฬาในการแข่งขัน มีทั้งกีฬาสากล และกีฬาพื้นบ้าน ประกอบด้วยฟุตบอล เปตอง แชร์บอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อ อัดลูกโป่ง ที่สร้างสีสันและความฮือฮามากที่สุด คือการแข่งขันตีกอล์ฟ โดยใช้มะเขือยาวและขวดน้ำเป็นสัญลักษณ์แทนไม้ตีกอล์ฟ และใช้ลูกปิงปองเป็นสัญลักษณ์แทนลูกกอล์ฟ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับ TOP News ทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย